วันนี้ก็ต้องสวัสดีด้วยครับในนี้ท่านกำลังรับชมรายการ POP Gamer TV S ปั๊บจ้า ผมก็สวัสดีเดี๋ยวผมจะเหมือนเดิมครับผมมาต่อคลิปที่แล้วผม unbox แผ่นซีดีในวัยเด็กของผม อี พี ที่ห้าแล้วผมมา ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ห้าผมก็ เดี๋ยวมีต่อแน่นอนครับแต่หมวดหมู่คลิปคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นหมวดหมู่ไม่ใช่ของพวกนี้แต่เป็นซีดีโพนี่ครับเป็นแบบซีดีโพนี่ล้วนๆเลยแหละก็ต้อง ดูว่าผมจะทำตอนไหนก็ยังไม่รู้นะเพราะกูก็แบบมันลิตเติ้ลเนี่ยลิขสิทธิ์มาแรงทุกคนใช่ไหมคำเนี่ยผมก็กลัวแบบจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์ไงเดี๋ยวแม่งช่องกูก็มีปัญหาอีกกูแบบไม่รู้ทำไงดีก็เรื่องถ้าครับผมเนี่ยถ้าผมจะทำคลิปเอ่อ unbox แผ่นซีดีไว้โพนี่ที่ผมมีทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวคือผมต้องคิดดูก่อนนะว่าผมจะทำหรือเปล่าหนม มามาเริ่มกันเลยมามาเทเลยครับมา กล่องนี้ถือว่ากล่องนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบมากครับเพราะว่าไม่มีฝุ่นเข้าเลยออกมานี่สังเกตว่าแผ่นนี่สมบูรณ์ทุกแผ่นเลยออกมาเดี๋ยวผมเอาคว่ำก่อนจะง่ายๆโอเค แม่งดูทรงคลิปนี้น่าจะยาวคลิปที่แล้วแน่เลยกูดูทรงแล้วออกมาเดี๋ยวเอาคว่ำก่อน โอเคมาเนี้ยครับ เอ่อเดี๋ยวผมย้ายฝั่งนึงได้ง่ายๆครับได้แบบค่อยๆทีเดียวมา แล้วก็แผ่นแรกครับที่ผมจะหยิบมาคือเนี่ยเมไอ เมดาล็อกหนมอะไรไม่รู้กูไม่เคยดูกันเลยอนิเมะเรื่องนี้ผม มันนานมากแล้วก็ อะไรวะเนี่ย ไออะไรวะอีดเหรอไม่ใช่อีดเดี๋ยวอะไรนะ อี ที เปล่ากูไม่รู้เหมือนกันนะจะ อี ที มั้งผมแล้วก็ อันนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันผมอ่านไม่ค่อยออกแล้วก็ เรื่องนีโม่ครับไอ้ Finding Nemo เป็นการ์ตูนสำหรับเด็กการ์ตูนปลานีโม่ปลาส้มๆอ่ะเออที่มันตามหาลูกครับตามหาพ่อทุกอย่างเนี่ยกูจำได้แล้วแผ่นนี้มันพังไปแล้วผมแล้วก็ หุ่นผีครับผมเป็นหนังหนังของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองผมเป็นหนังญี่ปุ่นเลยผมก็พากย์ไทยครับแล้วก็ชื่อเรื่องอะไรวะเนี่ยวิญญาณหลอนครับชื่อไทยชื่อไทยว่าหุ่นผีวิญญาณหลอนผมประมาณนี้แผ่นหนึ่งโอเค แล้วก็ โดเรมอนนมภาคมหัศจรรย์แห่ง หิมะเออหิมะมันอาจจะอ่านยากหน่อยผมนี่เป็นโดเรมอนที่ว่าเป็นภาค The Movie ครับเออปีสองพันหกผมถือว่านานมากเลยผมแล้วก็ อะไรวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับเออแล้วก็ เอ่อยอดรวมเหล่ายอดมนุษย์ภาคหนึ่งครับผมในแผ่นหนึ่งก็คืออันนี้ที่หนึ่งไม่ใช่ภาคหนึ่งนะผมมันเขียนว่าเออแผ่นนี้เป็นแผ่นหนึ่งผมก็คืออะไรวะ The Possible อะไรที่อย่างที่มันเป็นคนเอ่อพ่อแม่ลูกลูกชายลูกสาวอะไรอ่ะที่มันเป็นแบบซุปเปอร์ฮีโร่ครอบครัวตัวที่มันแต่งชุดแดงๆรัดรูปอ่ะแล้วเอาไปช่วยโลกอ่ะเออนั่นแหละ ซึ่งเรื่องนี้ทุกคนเมื่อก่อนผมดูไปกระเจียวแข็งไปแม่งโคตรเงียบเลยผมชอบอะไรทุกคนที่เอาถามว่าทำไมกระเจียวเงียบอยู่ดีเดทกวนแต่ลมทางเพศก็เพราะว่าในเรื่องทุกคนในการ์ตูนเนี่ยมันมีตัวละครผู้หญิงที่ผมเห็นแล้วโคตรเงียบเลยคนก็คือตัวนางเอกครับในเรื่องนี้แล้วก็ ลูกสาวของนางเอกครับซึ่งผมเห็นแล้วแบบเงียบเฮ้ยผมมาป่านนี้กูนี่แม่งแบบ เขาเรียกสิบแปดบวกทุกคลิปเลยแหละเออแล้วก็ เอ่อมอนเตอร์อะไรไม่รู้ช่างแม่งที่กูรีวิวคลิปไปแล้วอันนี้เป็นแผ่นสองไงครับผมเจอแล้วสี่แล้วก็ อะไรวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนมอะไรไม่รู้กูก็เอาออกไปก่อนก่อนที่เท่าที่รู้อะเออ แล้วก็อันนี้จะเป็น อะไรวะเนี่ย คลายเครียดอ๋อ เออดนตรีบรรเลงครับสำหรับคนที่เป็นโรคนอนไม่หลับครับก็ไปเปิดได้เลยครับแล้วแผ่นนี้ก็คือดูไม่ได้นะครับแล้วก็ เออมิสเตอร์บีนผมจริงๆมิสเตอร์บีเนี่ยมันมีเป็นหนังมาก่อนนะแล้วมันมาเป็นการ์ตูนไงซึ่งผมก็ดูเป็นแผ่นซีดีเมื่อปีสองพันห้าครับถือว่าเก่ามากเลยผมสองพันห้านี่ก็สิบเจ็ด สิบแปดปีแล้วผมมาแล้วก็ โปเกมอนครับผมประมาณนี้แล้วก็ เอ่อเรื่องอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยดูเหมือนกันแล้วก็เรื่อง เฮี้ยแมลงสาบได้เรื่องอะไรวะ ฝูงปีกหกขา กัดแทะกินคนโอ้โหแค่ ชื่อเรื่องนี้แม่งทำให้กูกลัวแมลงสาบเขาไปใหญ่แล้ว เฮ้ย เคยขยงผมมาแล้วก็ ซีดีเพลงจีนผมมาเป็นเพลงของประเทศจีนผมแล้วก็ อะไรวะเนี่ย อ๋อเพลงลูกทุ่งครับเพลงลูกทุ่งโอเคแล้วก็ อันนี้สารคดีสัตว์โลกเกี่ยวกับเพื่อสัตว์หน้าขนหน้าลิงอะไรอย่างเงี้ยผมก็เรียกชื่อชุดว่า ไอชื่อชื่อสารคดีนี่ผมชื่อว่าทายาทใหม่สายพันธุ์โลกผมแล้วก็ชื่อชุดว่านี่ผมลิงสัตว์พัฒนาการขั้นสูงของโลกผมชื่อตอนนะโอเคแล้วก็ เออเป็นเสียงไทยอะภาคไทยนั่นแหละผมแล้วนี่ก็อีกแล้วผมซีดีเปล่าๆผมแผ่นไลท์เปล่าๆที่ผม สังเกตว่าทำไมเอาคลิปที่แล้วทำไมมีซีดีเปล่าๆถามว่าทำไมก็คือเออซีดีเปล่าๆเนี่ยมันมาเอิญมาปะปนอย่างนี้ไงก็เลยนี่ผมมันเลยติดมาด้วยแล้วก็เรื่องนี้เป็นแผ่นหนังก๊อปอีกแล้วผมก็คือหนังจีนเรื่องนี้ผมหนังฮ่องกงชื่อว่าคนเล็กหมัดเทวดาแผ่นหนึ่งนะผมซึ่งถามว่าไอ้ทำไมมีรอยรูปมืออย่างนี้ คือเมื่อก่อนนะผมดูเรื่องนี้ทุกคนแล้วผมก็เจอฉากที่อ๋อโจ้เงี้ยเออมันเป็นเงี้ยแล้วไอ้โจยิงฉือเออแล้วก็ไอ้บ้านก็เป็นรูปมืออย่างเงี้ยทุกคนแล้วซึ่งผมอินหนังอ่ะด้วยความที่อินแล้วชอบมากก็เลยเอาเอาเอาไอ้เนี่ยปากกาเป็นจิกบ้านเป็นรูปมืออย่างเงี้ยเออเฟี้ยวทีผม ไอ้เฟี้ยวดีกว่าทุกคนแล้วก็ มิสเตอร์บีนครับอ่าแต่เป็นจะใหม่ขึ้นมาหน่อยอันนี้คือไม่ใช่แผ่นแผ่นที่ใหม่เก่าหรืออะไรนะแผ่นนี้ซื้อมาเมื่ออ่าสิบเอ็ดปีที่แล้วผมหรือปีสองพันสิบเอ็ดเนี่ยตอนนั้นผมมีเครื่องซีดีไงแต่ตอนนี้ก็คือดูไม่ได้นะครับแล้วก็ หาดูช่างแม่งกันก็ไม่รู้แล้วก็ไอ้คลิปนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาออกไปอ่ะอันนี้กูก็ไม่รู้อันนี้อะไรวะเนี่ย อ่ามาสค์ไรเดอร์ไฟผมก็คือ เอ่อมาสค์ไรเดอร์ วี ห้า ครับน่าจะเป็นเพื่ออ่าไอ้มดแดงมดเขียวที่คนไทยชอบเรียกผมแล้วก็ อะไรวะเนี่ยเฮอร์บี้ภาคสองผมเฮอร์บี้สองเนี่ยไอ้รถเต่านางงนะผมแล้วก็ หนังฝรั่งเนี่ยครับหนังในตำนานยุคแปดสิบผมเรื่องจูมันจี้ผมอ่าหรือเกมกระดานปริศนามรณะผมก็ถือว่าแบบ ใครที่เกิดทันมึงไม่เด็กแล้วในเรื่องนี้แล้วก็ อะไรวะเนี่ย แม่มุงมรณะผมหนังนี้ก็เป็นหนังฝรั่งเหมือนกันหนังเก่าเลยครับแล้วก็ เอ่ออะไรวะเนี่ย เอ่อแสบสนิทสิทธิ์ใส่หน้าผมเป็นหนังไทยโบราณเลยหนังเก่าแล้วอะเออประมาณสิบเจ็ดปีแล้วผมก็ในในในหนังเรื่องนี้โกติให้ทุกคนดูโกติเลยคือยังหนุ่มอยู่เลยอะเออแบบยังอายุไม่เยอะมากแต่เตี้ยเหมือนเดิมแล้วก็ อันนี้ใครวะ ไอเนี่ยนาคอมทุกคนอันนี้โกติ อันนี้ใครก็ไม่รู้ผมแล้วก็ อ่ะอันนี้ใครก็ไม่รู้ช่างแม่งไม่รู้จักผมแล้วก็ อันนี้ไอรอนคริงผมก็คือเป็นภาคสามเนี่ยผมแต่แผ่นนี้คือ คือทุกคนเฮียมันมันยิ่งกว่าคนที่เป็นโรคเด็กดักแด้ที่เกิดมาแล้วเป็นผิวแตกๆเงี้ยเฮียโคตรสยองเลย แผ่นนี้คือดูไม่ได้ทุกคนมันขึ้นราหมดแล้ว แล้วก็เป็นแผ่นแท้เลยนะแต่แม่งพังไปแล้วผมแล้วก็ เออ Power Ranger ครับอันนี้จะเป็น Power Ranger ภาคไทยผมเป็นตอนๆออกมา การ์ตูนยุคเก้าสิบครับแล้วก็ เต่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกแล้วก็การ์ตูนอะไรเนี่ยทหารจิ๋วครับมันจริงๆแม่ผมตอนที่ไปไลฟ์มาแม่ผมไลฟ์ผมนะแผ่นแต่ว่าแม่ผมด้วยความที่ไม่รู้ไม่เคยดูอะไรไงจริงๆมันไม่ใช่การ์ตูนทุกคนมันเป็นหนังฝรั่งนี่แหละครับ แล้วก็ เชี่ย เชี่ยแผ่น snuff film โอ้โห ไอแผ่นเนี่ยผมบอกทุกคนมึง ผมบอกข้าวว่าเละครับเลือดสาดตัดกระเจียวซาดิสแล้วก็เอาพริกไปยัดจิ๋มมั่งเออแบบเขาเรียกอะไรทุกคนแบบเอ่อ snuff film แบบโคตรโหดซาดิสวิปริตเออ แผ่นนี้ก็ดูไม่ได้นะโห เฮียกูนี่แบบผมต้องเอาไปเก็บให้พ้นจากมือเด็กเลยเนี่ยเพราะว่ามันเป็น คือถ้าใครจิตไม่แข็งหรือใจไม่แข็งพอมึงไม่ควรดูนะแล้วถ้าคนที่ดูแผ่นนี้ผมบอกเลยทุกคนว่าพวกมึงเนี่ยมึงจะกุมเป้าตัวเองเลยเพราะว่ามันมีฉากแบบเอ่อทรมานกระเจียวผู้ชายแบบก็คือควยนั่นแหละผม แล้วต่อมาคือเป็น อะไรวะเนี่ย อ๋อเพลงครับเป็นเพลงครับผมเพลงโบราณผมแล้วก็ อันนี้เป็นหนังรถแข่งครับเป็นรถแข่งที่โคตรดิบเถื่อนผมแล้วก็ม้าหมาแผ่นสองซึ่งไอแผ่นแผ่นหนึ่งก็คืออยู่ อี พี ที่ที่ผมเคยให้ดูเมื่อกี้ผม unbox หน่อยแล้วก็ หนังเรื่องซุปเปอร์แมนภาคสามมันเป็นหนังฝรั่งในปียุค ยุคเจ็ดศูนย์นะผมยุคเจ็ดศูนย์ประมาณนี้ผม แล้วก็ เอ่อปังปอนครับเป็นการ์ตูนสำหรับเด็กที่เขาแถมมาจากไอศครีมผมคือไอติมวอลนี่แหละตอนนั้นผมซื้อสองแท่งแล้วแถมเป็นซีดีนี้ให้ผมก็มาเปิดดูผมก็ แผ่นหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนนะ ก็มีไอ้ปังปอนนั่นเนี่ยแล้วก็มีตัวนี้ผมไม่รู้เขาเรียกแล้วก็หานุมานครับอ่า แล้วก็อ่าชาร์ตเทลแผ่นแผ่น A แผ่นหนึ่งนั่นแหละผมที่ผมรีวิวเมื่อกี้แล้วก็ อ่าอะไรวะเดี๋ยวดิ อ่าสารคดีสัตว์โลกผมเพชฌฆาตนะผมนักล่าผมก็คือเป็นเหมือนกับ มันคือควายอ่ะกูไม่รู้เหมือนกันนะโอเคแล้วก็ เรื่องนี้ไอ้แผ่นนี้จะเป็นหนังเรื่องกาฟิลแบบรวมชุดผมก็คือมีทั้งภาคหนึ่งภาคสองและภาคสามมันก็คือรวมในนี้เลยผมก็คือ แผ่น ดี วี ดี ครับซึ่งแผ่นนี้เป็นแผ่นที่ปั๊มเอาผมเป็นแผ่นที่ของเถื่อนก็คือแผ่นผีนั่นแหละซึ่งแน่นอนครับว่าแผ่นผีผมพังไปแล้วครับเลยประมาณนี้แล้วก็ เอ่ออะไรก็ไม่อ๋อฮิปฮอปน่าจะเป็นเพลงผมแล้วก็ อ๋ออันนี้เป็นหนังโป๊หนังโป๊ เอ วี ญี่ปุ่นผมหนังโป๊ญี่ปุ่นนะผมโอเค แล้วก็อันนี้เคโรแผ่นสองผม The Movie ซึ่งเคโรแผ่นสองนี่โดนทุกคนรู้ว่าแผ่นเนี้ยผมเคยเปิดดูผมมีมีฉากจูดดูปากกันด้วยมีฉากเอียดกันด้วยนะล้อเล่นกูมั่วเหมือนกันเคโรมันการ์ตูนสิบสองบวกมันจะไปมีได้ไงจริงไหมทุกคนแล้วก็ นี่เลยทุกคนหนังในยุคแปดสิบเรื่องแอนดรูหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษนะผม Beast เอ่อ Mortal Man เออไม่รู้มันเป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องราวเกี่ยวกับว่าหุ่นยนต์เนี่ยผมที่อยากมีความรู้สึกเหมือนมนุษย์ เอออยากจะแก่ตายเหมือนมนุษย์อะไรเงี้ยคือประมาณแต่มนุษย์ก็คือเกลียดชังหุ่นยนต์เหมือนเดิมอะไรอย่างงี้ผมมา ก็ภาคไทยครับแล้วก็ คดีเด็ดนี่เดี๋ยวนี้คดีเด็ดไม่ต้องหาดูในทีวีด้วยเพราะมีมีแต่มา <laughs> มีเป็นแผ่นซีดีให้เราดูผมคนนี้เขาก็จะเป็นเอ่อพิธีกรในรายการที่อยู่ตั้งแต่ต้นเริ่มในคดีเด็ดประมาณนี้ผม แล้วก็ อันนี้เป็นหนังชุดรวมผมแล้วก็เบนเทน เบนเทนรวมครับแล้วก็นี่ครับเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ผมแล้วก็มีไอ้รอนวิสลีย์ผมแล้วก็แฮร์รี่ผมแล้วก็ไอ้ อะไรนะ วัดเออะไรนะ อ่าวัตสันและสักอย่างจำไม่ได้แล้วผมสามสามคนนี้ถือว่าเป็นดาราเด็กที่โคตรดังนะในประเทศอังกฤษเพราะ ผู้คนสามเป็นคนเนี่ยถือว่าเป็นคนนักแสดงที่เขามาจากประเทศอังกฤษก็เพราะว่าหนังประเทศอังกฤษแหละทุกคนรู้ว่าหนังแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นหนังของอังกฤษผมไม่ใช่อเมริกาสร้างนะผมบอกไว้ก่อนเลยผม แล้วก็ เรื่องนี้ครับเออพอดีเลยเรื่องโปเกมอนผมเป็นภาค The Movie ผมซึ่งเป็นภาคในปีสองพันเก้าครับ แล้วสองแผ่นนี้ผมยืนยันว่าดูได้ปกติผมไม่พังนะดูได้เลยผมเพราะว่าฝุ่นไม่ค่อยขึ้นแล้วมันบวกกับไม่ค่อยถีสีหรือถูอะไรเงี้ยมันเลยแบบจึงดูได้นะ แต่ว่าแผ่นไอแผ่นนี้ทุกคนอาจจะมีสะดุดหน่อยนะครับผม ก็เป็นโปเกมอนภาคปีสองพันเก้าแล้วผมก็แผ่นนี้ซื้อมาเมื่อปีสองพันสิบครับ ก็ประมาณสิบสามปีที่แล้วออกมาประมาณนี้แล้วก็เนี่ยกิ้งงำงับครับเนี่ยกิ้งงำงับแต่ชื่อภาษาอังกฤษนี่คือผมอ่านไม่ออกนะผมก็เออเป็นกิ้งงำงับภาคแรกครับผมมาประมาณนี้ครับผมนี่คดีเด็ดทั้งสองแผ่นเลยผมแล้วก็ เอ่อกิ้งงำงับภาคสี่ผมเนี่ยครับแต่แผ่นนี้ก็ยังดูไม่ได้แล้วครับอืมผมแล้วก็ สารคดีสัตว์โลกอีกแล้วแต่นี่จะเป็นหมวดหมู่เกี่ยวกับพวกสัตว์ทะเลสัตว์เออปลาอะไรอย่างเงี้ยนะผมพวกสัตว์น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ เนี่ยครับผมสารคดีเอ่อ อ่าอะไรอุทยานธรรมชาติในท้องทะเลผมก็คือเนี่ยชุดหรือชื่อตอนผมสวนสวนสวรรค์ใต้ทะเลผมของเอ่อทางค่าย จี เอ็ม ผม จี เอ็ม ที่เขาไม่ใช่ จี เอ็ม ที่คอยจัดการปัญหาเกมไม่ใช่ทุกคน จี เอ็ม ที่เขามันมันเป็นค่ายของพวกสารคดีสัตว์โลกที่เป็นแผ่นอะไรอย่างเงี้ยผม ตัวนี้ผมซื้อมาจะไม่ผิดซื้อมาแผ่นหนึ่งก็สี่สิบบาทผมตามตลาดทั่วไปผมโอเค แล้วก็ ครับ เอ่อแฮร์รี่พอตเตอร์อ่าภาค เอ่อ มันมันไม่ไม่รู้ว่าภาคอะไรผมจำไม่ได้ทุกคนแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งภาคเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์ถือว่ายังเด็กอยู่เลยทุกคน อายุแค่สิบสี่ปีนะผมตอนนั้นนะผมโอเคมาเนี้ยครับแล้วก็ มิกกี้เมาส์ครับการ์ตูนสำหรับเด็กซึ่งผมก็ดูมันจนแผ่นเป็นร้อยผมแล้วก็ หนังซาดิสอีกแล้วผมเนี่ยครับ คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังฝรั่งที่ว่าเก่ามากครับปีสองพันหกเลยนะกับเรื่องชาร์จสองผมชาร์จเนี่ยแปลว่าเออชาร์จไฟฟ้าชาร์จแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยผมซึ่งชื่อไทยของหนังเรื่องนี้ผมเคยไปดูแล้วมันชื่อว่า เอ่อคนชาร์จไฟฟ้าภาคสองผมถือว่าเป็นหนังเก่าแหละ แล้วก็ภาคนี้ถือว่ามีฉากที่ว่าอย่างแบบฉากที่โคตรซาดิสแล้วก็เสียวไข่เลยเพราะมันจะมีฉากหนึ่งที่เอ่อผู้ชายอยู่ในบ้านทุกคนเป็นผู้ชายคนร่างอ้วนอ่ะแล้วเขาอยู่มากำลังเสพสมกำลังสีนวลกับผู้หญิงโสเภณีหรือกะหรี่ทุกคนแล้วก็ แล้วก็กะหรี่หนีเนี่ยกำลังจะหนีจากบ้านเนี่ยไอ้ผู้ชายอ้วนก็ตามมาเลยกะหรี่เลยทำแบบพิเศษครับเอา ถีบคนอ้วนล้มผลที่พื้นแล้วก็เอาเอาจักรยานเด็กอ่ะที่เป็นส่วนล้อมากระแทกกระเป้าจนกระไข่กับกระเจียวเลือดไหลเละเลยผมถือว่า เฮียโคตรซาดิสเลยอ่ะผมอยากเจอผู้หญิงบ้างอยากให้มาเขามาตบหน้าผมเตะไข่ ครับก็ผมเชื่อว่าบนโลกเราเนี่ยยังมีผู้หญิงที่ชอบชอบซาดิสนะผมชอบมากเลยผู้หญิงนี้อยากเจออยากเจอมากๆเลยแหละโอ้โหครับแล้วก็ อันนี้เป็นสารคดีแล้วผมสารคดีสัตว์โลกเป็น เนี่ยผมเอ่อชื่อตอนชุดเนี่ยผมมหัศจรรย์ใต้ทะเลปลาแสนสวยในโลกใต้น้ำผมก็คือ ไอ้ปะกีย่าเป็นสัตว์ทะเลแต่นี่คือจะเป็นเหมือนกับอ่าสัตว์จะเป็นสัตว์ทะเลที่แบบปลาสวยๆงามไม่ดุร้ายไม่มีพิษอะไรอย่างงี้ผมแหมก็ดูสบายหูสบายตานะผมแหมครับจากค่าย จี เอ็ม ผมแล้วก็ เรื่องอะไรวะเนี่ยแก๊งสี่ขามาป่วนเมืองผม ก็ไอเรื่องที่กูเคย unbox เมื่อคลิปที่แล้วนี่หว่าแต่นี่มันเป็นแบบแผ่นแบบไม่ใช่แผ่น write อ่ะเออมันเป็นแผ่นแท้ครับแล้วก็ เอ่อแฟนฉันครับเป็นหนังไทยเมื่อปี เอ่อสองพันสี่ครับเป็นหนังเก่ามากเลยครับผมเป็นหนังแฟนฉันนั่นเองครับผมเรื่องนี้ต้องเรียกว่าผมยังอยู่โรงเรียนผมยังคือผมอ่ะยังอยู่ปสองเนี่ยทุกคนยังยังเอ่อเรียนศึกษาอยู่ที่ โรงเรียนศรีสมุทรบำรุงอยู่เลยอ่ะเป็นโรงเรียนแถวบ้านผมเองนะผมซึ่งเรื่องนี้คือแต่บอกบอกแล้วปัจจุบันเด็กสองคนนี้ผมได้โตโตแล้วผมโตเป็นหนุ่มเป็นสาวหมดแล้วผม ประมาณนี้ครับแล้วก็ แต่ใกล้หมดทุกคนแล้วดูมันเยอะขนาดไหนทุกคนผมถึงบอกไงว่าถ้าถ้าเกิดจะแบตมา unbox หมดอ่ะคลิปหนึ่งก็ยังสามสิบนาทีก็ยังไม่พอผม อันนี้รูปครับถามว่ารูปอะไรก็คือ อ่ารูปโป๊จากทางบ้านนั่นเองผมรูปแบบรูปยึดกันอะไรเงี้ยคนไทยนี่แหละครับ แล้วก็ อ่าอะไรวะ อ๋อนี่กู unbox เมื่อ เมื่อเมื่อคลิปที่แล้วด้วยแต่ว่ามันเป็นแผ่นนี้แผ่นหนึ่งโอเคแล้วก็ อะไรนะชัดเทลสอง โอ้เดิมๆอ่ะแล้วก็ บิสเตอร์บีนมอ่ะเหมือนเดิมแล้วก็ยูโอนี่ผมเคยรีวิวแล้วผมเฮ้ยเฮ้ยการการกล้วยทุกคนโอ้โหการกล้วยภาคแรก อันนี้จะเป็นการ์ตูนของค่ายกันนาหรือค่ายการ์ตูนแอนิเมชันคนไทยสร้างหนุ่มแล้วก็ การ์ตูนก้านกล้วยนี้จะเป็นภาคแรกครับเป็นปีเอ่ออยู่ในช่วงปีสองพันห้าหนุ่มถือว่าเก่ามากเลยครับแล้วก็ ด้านหลังคือสภาพตั้งแต่สองพันห้าทุกคนแล้วลองคิดดูว่ามันขนาดนี้ทุกคนลองลองคิดดูว่ามันยังดูได้หรือเปล่าหรือเปล่าครับ ใช่ครับมันดูไม่ได้แล้วผมด้วยขึ้นลาซะขนาดนี้ผมแล้วก็ ไอ้ที่นี่ก็ดูไม่ได้นะแผ่นแม่งเสียไปแล้วผมนั่นคือคนเล็กหมัดเทวดาผมแล้วก็เหมือนเดิมมิสเตอร์บีนครับแล้วก็ อันนี้ก็เหมือนเดิมที่รวมก้านกล้วยหนึ่งก้านกล้วยสองแล้วก็รวมหนุมานสองผมที่ก็ พังไปแล้วครับผมแล้วก็เฮ้ยเกมเฮ้ยเกม เกมของเครื่อง Sega Saturn มาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย แล้วดูสภาพเนี่ยกูบอกเลยว่าพังเลยผมไม่สามารถเล่นได้แล้วโหแล้วก็ ซีดีไอตัวนี้ผมต้องเรียกว่าแถมมาจากโรงเรียนตอนนั้นโรงเรียนเขามีกิจกรรมอะไรไม่รู้ทุกคนแล้วเขาก็แถมมาให้แล้วผมก็เปิดดูผมเป็นตอนนั้นแผ่นซีดีตัวนี้ผมอยู่มสองผม คือผมอยู่แค่มสองอยู่เลยแต่ก็วัยรุ่นแล้วแหละผมเขาแถมมาแต่ผมไม่ไม่ค่อยได้ดูหรอกผม แล้วก็ อะไรวะ Magic Kids หนุ่มหรือว่ารายการสำหรับเด็กคนไทยสร้างก็คือชุดใจดีออกมา ชุดสิบเอ็ดอ่าอันเฟรนจอมก้าวร้าวผม น่าก็เป็น ซีดีสำหรับเด็กหนุ่มแล้วก็ อันนี้ไม่รู้กันมันเป็นการ์ตูนเรื่องที่โทษมันการ์ตูนเกี่ยวกับเพื่อพืชผักอะไรเกี่ยวกับถั่วข้าวโพดมันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยมะเขือเทศอ่ะเออที่มันมีปากมีพูดได้มีชีวิตนะผมเป็นไอเดียที่การ์ตูนแปลกดีซึ่งแผ่นนี้ก็ดูไม่ได้นะผม แล้วก็อันสุดท้ายของเราผมอ่าบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมภาคสองก็ ภาคนี้ผมเป็นพระเอกเราจะเป็นไอ้หม่ำแสดงเป็นพระเอกของอันนี้คือหม่ำครับมึงคือถ้าใครบอกว่าจำไม่ใช่หม่ำพี่เฮ้ยทุกคนมันมันมันแค่ใส่แว่นตาไม่ได้หม่ำความว่าเป็นดาราคนอื่นมันคือไอ้หม่ำทุกคนถึงมันใส่แว่นตาดำแต่กูก็รู้คือไอ้หม่ำจกมกงมแต่ปัจจุบันพี่หม่ำของเราคือแก่แล้วประมาณนี้ครับ โอเคก็หมดไปแล้วสำหรับการเอ่อ unbox ซีดีในวัยเด็กของผมปีปีสองพันห้า สองพันหกประมาณนี้นะและนี่ก็เป็นการสิ้นสุดของ อี พี ที่ห้ากันแล้วผม ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแผ่นซีดี My Little Pony ครับทั้งของแท้แผ่นแท้แล้วก็แผ่นแผ่นปลอมหรือแผ่นผีเนี่ยแล้วผมที่ผมไปซื้อตามของผมนะโอเคก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้ผมผมลูกคุณเชยได้ครับเคเดี๋ยวเจอต่อคลิปหน้าเหมือนเดิมนะ